ทีมนักแสดงจากคุณแม่แก้ขัด เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อน วันนี้เราจะไม่ถามแบบเจาะลึกอะไรมากคำถามไม่ยากครับพี่เอสเอา feel ความรู้สึกเลยพี่ละครเรื่องนี้จะออกอากาศแล้วพี่รู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้โหรู้สึก เป็นคำถามไม่ยากแต่ตอบยาก
โอ้ย
ที่บอกว่าตอบยากเพราะว่าทุกคนทราบอยู่แล้วที่ข่าวผมป่วยนะฮะ
ครับ
ตอบยากคือมันรู้สึกว่าทั้งตื่นเต้นทั้ง กดดันตัวเองในทางอ้อมนะจริงๆแล้ว
ครับ
เฮ้ยแล้วแล้วมันจะเป็นภาระให้กับทางละครเขาหรือเปล่าเราทางเรามาป่วยไปแล้วนี้จะส่งต่อกันยังไงแต่ว่าพอมา
ครับ
แอบดูคลิปต่างๆก่อนที่จะ on air ทุกคนจะมีเซอร์ไพรส์หลายฉากฮะ
อ่าฮะ
ที่มีการเป็นฉากหลายๆฉากที่ผมเล่นไว้โดยที่ ผมไม่น่าจะกล้าเล่นโดยปกติ
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเคยกล้าอะไรแบบนี้
ไม่น่าเชื่อว่าผมจะกล้า ขนาดนั้น
ดูได้จากตอนแรกเลยยังไงฮะ
พี่มีคลิปพี่มีคลิป
พี่มีคลิปด้วยตอนนี้ทีมงานมีนะ
เดี๋ยวนะครับ
ช่วงช่วงที่พี่ พี่เอสปล่อยตัวปล่อยใจอ่ะพี่มีคลิป
อ่า
โอ้โห
พี่การเว้นวรรคได้ตกใจมาก
กับกับกับนักข่าวช่องช่องเจ็ด
คลิปส่วนตัว
เอาแล้วมีคลิปส่วนตัว
เอสออนพี่จอน
กับพี่จอนเหรอก็ดูได้ใน
นี่
OnlyFans พี่จอนนะฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราเลย
อันนี้ จริงๆนะเดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่าพูดเล่น
ครับ
ผมเห็นคลิปผมตกใจจริงๆไม่ได้มี
อ่า
stand-in นะฮะเป็นผมหมดเลย
ของจริงทั้งหมด
ของจริงหมายถึงนักแสดงจริงของจริงเดี๋ยวเขาจะไปตีความอย่างอื่นพี่
อ่า อ่ะ
ครับผม
ต้องรอดูจริงๆเนี่ยพูดได้แค่นี้ว่าเพราะทุกอย่างมันอยู่ในตอนแรกนะ
ครับ
เท่าที่เราเมาส์กันวันนี้นะฮะสกาย feedback ที่ออกไปสำหรับตัวอย่างละครเป็นยังไงบ้าง
ว้าว คือก็เซอร์ไพรส์เยอะนะคะ มีซีนที่หนูก็ตอนที่ถ่ายเราก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
พอเห็นตัวอย่างออกมาก็แบบว้าว นี่เราแบบขนาดนี้เลยเหรอ สวยเหมือนกันนะคะเรื่องนี้
ให้คนอื่นพูดจ้าสวยจริงแต่สวยจริงสวยไหมครับคุณหลุย
สวยครับสวยสวยสวยอยู่
สวยอยู่นะ
สวยครับสวย
อ๋อ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เออ
คือก็จะมีบางซีนบางตอนที่ ในหลาย ๆ มุมที่คนยังไม่เคยเห็นหนูเล่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันค่ะ
มีเซอร์ไพรส์เยอะมากจริงๆนะว่าจะเป็นละคร comedy แต่ว่าเหมือนมีการวาง step การเล่าเรื่องอะหรือว่า มันเป็น comedy ที่ทำถึงอะทำเกินอะดูแล้วเพลินมากจากใจคนดูมาแล้วสองตอนหรือว่าเรื่องนี้ทำถึงจริงนะฮะคุณหลุยล่ะครับการที่มารับบทบาทต่อจากพี่เอสเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกสุดนะครับคือตอนนั้นผมก็อยู่กับพี่เอสในวันที่พี่เอสเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วพอเราได้รับมอบหมายมาจากทางช่องครับตอนนั้นเราก็ลำบากใจพอสมควรเราก็เลยขออนุญาตช่องว่าเราขออนุญาตปรึกษาทางครอบครัวพี่เอสก่อน ว่าแบบโอเคเราเข้ามาเล่นมาช่วยถ่ายละครเรื่องนี้ให้จบจะเป็นยังไงก็นี้เป็นใน part ของของครอบครัวนะครับก็ครอบครัวก็ไฟเขียวให้เข้ามาช่วยถ่ายให้จบแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราหนักใจครับ
คุณหลุยคุณหลุยโทษทีนะผู้กำกับเมาเธอ หลุยมีมารยาทมากเลยเนาะ
จริงๆนะแบบคือพี่เอสอะทั้งพี่เอสพี่หลุยแล้วแบบคือทุกคนเลยนะครับมีมารยาทจนบางทีพี่แบบทำงานไปแล้วพี่กำกับพี่หลุยไปแบบเออพี่หลุยสอนมารยาทพี่แบบ ยังยังยังประโยคเมื่อกี้แบบพี่โดนใจมากตั้งแต่ตั้งแต่วันที่วันที่เราคุยกันครั้งแรกเลยเนาะแล้วแบบคือเรารอคำตอบจากพี่หลุยอยู่อะไรเงี้ยแล้วพี่หลุยบอกว่าเฮ้ยเขาต้องเขาต้องปรึกษาก่อนเพราะมันมันมัน
ครับ
sensitive อะ
อ่าครับ
มีมารยาทมากอะพี่แบบอืม
เป็นคนที่น่ารักมากอ่ะต่อครับเชิญครับโทษที
ครับผม ครับก็หลังจากที่คุยกับครอบครัวพี่เอสเสร็จนะครับก็ทีนี้เราก็มีความกังวลอีกเรื่องหนึ่งครับคือการทำงานกองถ่ายเนี่ยปกติจะเป็นการทำงานที่แบบใช้เวลาหกเดือนเก้าเดือนหนึ่งปีก็ว่ากันไปซึ่งเรื่องนี้ถ่ายมาเกือบครึ่งเรื่องแล้วก็คือทีมงานทุกคนลงตัวนักแสดงทุกคนเป็นเพื่อนกันกับทีมงานเราก็แบบเอ๊ะเราเข้าไปอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะแบบเปิดใจรับเราไหมคือบางคนก็อาจจะเหมือนแบบโอ้อยู่ดีๆมาเปลี่ยนแล้วมาเป็นพระเอกคนนี้อาจจะไม่โอเคก็อย่างเงี้ยครับก็เรากังวลแต่ว่าพอเราได้มาทำความรู้จักกับทีมจริงๆก็ทุกคนน่ารักแล้วก็ ให้ความให้ให้การแนะนำเราเต็มที่เพราะว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าเรามาหลังสุดครับแต่ว่าการทำการบ้านเนี่ยหนักมากครับเพราะว่าก่อนที่เราจะมาเริ่มถ่ายทำครับก็คุยกับพี่กันแล้วพี่กันก็พาไปดูทุกตอนที่ผ่านมาแล้วที่พี่เอสเล่นไว้ก่อนครับ ดูแล้วก็นั่งแกะ character แกะตัวละครเป็นเป็นเหมือนการทำการบ้านสอง step ครับเรื่องนี้คือผมไม่ได้มาสร้างตัวละครใหม่แต่ว่าผมมาแกะตัวละครที่พี่ที่พี่เอสสร้างไว้แล้วก็เอามาถ่ายทอดออกมาให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ
เพราะฉะนั้น part นี้ต้องปรบมือให้กับคุณหลุยและครอบครัวพี่เอสด้วยนะฮะรวมถึงตัวพี่เอสด้วย ที่ยินยอมให้คุณหลุยมาสานต่อณ moment ตรงนั้น แล้วต้องปรบมือให้กับทีมงานทุกคนด้วยที่พร้อมจะ move ต่อ แล้วก็มานั่งคุยกัน brainstorm กันว่ามันควรจะไปในทิศทางไหนถูกต้องไหมฮะ
ไม่ได้สตรอเบอรี่นะคือ
อ่ะครับครับไม่ต้องหันหน้าทางนี้ก็ได้ครับยังไงครับพี่กัน
อ่า คนดูไม่ท้ออ่ะพวกเราก็ไม่ถอยไง
เออมันต้องอย่างนี้
ตอนนั้นตอนตอนนั้นคิดเยอะมากกูจะต่อยังไงวะแบบแล้วใครจะมาใครแบบนึกออกปะเพราะมันกำลัง
อ่าอ่า ครับ ความกังวลหลายอย่าง
มันอยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยฮะที่เราต้องคำนึงถึงสุขภาพของพี่เอสเป็นหลักอะ
ครับ
ตอนนั้นนะฮะแล้วละครมันกำลังสนุกอะตอนนั้นนะ
อ่าโอเคแล้วเขามาสานต่อได้ดีไหมฮะ
ดีมากฮะดีมากแล้วคือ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 ให้ดูแล้วปุ๊บแล้วก็คุยกับพี่หลุยเลยนะบอกว่าไม่ต้องไปกังวล
อ่า ครับ
แล้วก็ลืมที่พี่เอสเล่นไปได้เลยแล้วเราก็มาเป็นเป็นตัวของตัวเองในการเป็นหมอปลาใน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 แบบฉบับของพี่หลุยได้เลยเพราะว่าพี่หลุยจะได้ไม่ต้อง pressure ว่าแบบแบบนี้แค่มี objective เดียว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 กับกับพี่เอสแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อ่าครับพี่เอสครับเห็นตัวเองใน teaser ตัวอย่างแล้วเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับละครเรื่องนี้
โยนมาคำถามนี้อีกแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับเห็น moment อื่นๆที่ไม่ใช่เฉพาะแก้ผ้าฮะ
อ๋อ
moment แบบอ่า emotion ต่างๆ
โอ้รู้สึกรู้สึกอ๋อ เอ่อ เรื่องนี้ชื่อคุณแม่ปาฏิหาริย์ใช่ไหมฮะชื่อละครเรื่องนี้
อ่า เป็นคุณแม่แก้ขัด
คุณแม่แก้ขัดครับ แต่คุณหมอคุณแม่แก้ขัดไงเล่นมุกขอโทษทีครับ
ครับ
คุณแม่แก้ขัดแต่คุณหมอพระเอกชื่อนายแพทย์ปาฏิหาริย์
ครับ
แล้วก็อาจจะเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายที่นะฮะนายแพทย์ปาฏิหาริย์เป็นคุณหมอผู้มีความเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านโรคหัวใจ เป็นคุณหมอด้านโรคหัวใจ
ครับ
แล้วก็ชื่อนายแพทย์ปฏิหาร ก็เลยรู้สึกว่าแล้วพอมาดู teaser อีกมันเลยแบบ อันนี้คืออาจจะนอกเรื่องนิดนึงต้องขอโทษแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความบังเอิญที่แปลกมาก
จริง
รับบทเป็นคุณหมอหัวใจ
ครับ
แล้วคุณหมอหัวใจก็มาป่วยเองในชีวิตจริงซะเกือบเอาไม่รอด แต่ว่ารอดมาได้เพราะว่าชื่อในเรื่องคือนายแพทย์ปฏิหารหรือเปล่า
ครับ
แล้วพอมาดู teaser เรื่องคือมันมีทั้งดราม่า comedy
ครับ
ผสมกัน คือ part แบบว่าได้ดูฉากที่แบบว่าอยู่กับน้องที่แบบว่าไอ้ที่ฉากที่บอกว่าที่ผู้กำกับแอบถ่ายไว้หลายฉากนะฮะ อ๋อเราเล่นครับผม
เออ
อันนั้นคือได้ดูฉากนึงที่แบบว่าตื่นเต้นมาก
ครับ
แบบว่าเป็นเป็นอะไรที่ดูแล้ว รู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่งที่กล้าพูดเลย มันน่าจะมีปรากฏการณ์น้อยมาก ที่นักแสดงสองคนจะมารับช่วงต่อกันในบทบาทละครคนเดิมในบทเดิม แต่เป็นอีกคนหนึ่งที่รับช่วงต่อโดยที่ผมอยากจะดูจริงๆนะฮะว่าจะต่อเนื่องกันยังไงจะเป็นแบบไหน
อ่าเดี๋ยวดูได้เลยคืนนี้เป็นกำไรคนดูจริงๆเพราะฉะนั้นด้วยความที่วันนี้จะออกอากาศตอนแรกเดี๋ยวให้แต่ละท่านทบทวนถึง character หน่อยละกันเออ นะฮะอ่ะสกายก่อน
ค่ะระดานะคะเขาก็เป็นสาวนักเขียนนะคะแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีจินตนาการมากมายจินตนาการคิดไปต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่รักรักน้องมากรักเพื่อนฝูง <laughs> คุยกับตัวเองจริงๆนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ทำทุกอย่างค่ะเพื่อที่จะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเช่นแบบเงินเป็นต้นก็คือเราแบบเราทำได้ทุกอย่างทำไงก็ได้ให้ให้ชีวิตมันรอดคิดดูว่าคนผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องสู้ต้องเลี้ยงน้องต้องทุกอย่างต้องฝ่าฟันแค่ไหนแล้วต้องสู้ชีวิตแค่ไหนนะคะ
เพราะการอยากได้เงินนี่แหละฮะคือที่มาของการมาเป็น
ใช่ค่ะ ใช่คุณแม่แก้ขัด
คุณแม่
อันนี้เสริมนิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ครับ
คือด้วยความที่เป็นนักเขียนนะครับก็ก็มันก็จะมีฉากที่คุยกับตัวเองเยอะมากแล้วทีเนี้ย เหมือนที่นิวพูดเมื่อกี้นะฮะสามอ่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะพี่เชาแบบกันสี่เลยไหม
ฮะ
เออแล้วพี่แบบ
ทีมปรากฏการณ์ดีนะฮะ
ใช่พี่บอกว่าโอ้พี่เชาก็ไม่ไหวมั้งถ้าถ้าให้สกายเป็นสี่คนแล้วคุยคุยกับตัวเองสี่สี่อะไรผมว่าเอาแค่สามเนาะ
สี่ character
แล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมด้วยนะสามตัวละครที่คุยกับตัวเองเนี่ยเออนะมันจะมีจังหวะนี้อยู่นะฮะพี่เอสครับพี่เอสจำได้ไหมครับว่า